คุ้นมาก
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่วงอะไรก็ไม่รู้ นี่ปุ่มนี้คือเราตบจนลอกแล้วนะ
ยังไม่ได้วางขายสักที
ใครอยาก F ปุ่มนะคะพิมพ์คอมเมนต์บอก+1นะคะตอนนี้เนี่ยกำลังดีไซน์ packaging อยู่เพราะว่าหลายคนเวลาดูหน้าอะไรกัน กินข้าวไปดูไปงี้ไงเผื่ออยากตบแล้วแบบยื่นมือมาตบไปได้ก็นี่เลยเอาไปวางไว้แล้วให้ได้ ตบไปกับเราได้
วันนี้รู้ไหมเนี่ยจะมาเล่นเกมอะไรกัน
อะไรก็ไม่รู้
โจทย์ในวันนี้คือทายเพลงในอนิเมะโจทย์คลาสสิก
โจทย์ทายเพลงอนิเมะโอ้โหไม่ได้อัปเดตมานานมากอยู่เหมือนกัน
จะรู้ไหมเนี่ย
ยังกด skip เหมือนเดิม
ตอนแรกของเรื่องก็ไม่ดูเลย
คือไปดูตอน จบ
ซีซั่น2
เราควรเตรียมกันไหมทับพวกเรามันพังเละเทะมาก
เละเทะมากเลย
โอเคพร้อมไหม
พร้อม
โจทย์ข้อที่1
พร้อม
โจทย์ข้อที่1
2 นาฬิกาฟาเรนไฮต์อุณหภูมิ 155 ปัดขวายิงเพื่อหวังผล
ไม่เห็นฟังอะไรเลยอ่ะ
ทีม
เขาแค่โชว์กล้ามที่เขาเล่นหรือเปล่า
อ้าว
โชว์พละกำลัง
เกิดเป็นลูกโอชิ
เกิดใหม่เป็นลูกโอชิเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
เมื่อวานนี้เราไม่กล้าตบปุ่มแข่งกับทีมแล้วว่าเดี๋ยวมือแตะเขาเล่นกล้าม train มาตั้ง6 เดือน
เว้ย
นี่
เฉลย
เคยดูมั้ยเคยรู้จักไหมเรื่องนี้
แล้วข้อแรกนะคะทีมได้ไป1คะแนน
ข้อต่อมา3 2 1โจทย์มา
โอ้ยมันรู้อ่ะ
Spy X Family
ไม่มี X
Spy Family อ่ะ
Spy X Family ผิด Spy X Family ผิด
ผิดมันไม่มี X
มันมีไม่ใช่หรอ
Spy X Family ผิด
ตอบให้เขาเถอะถูกต้องแต่ว่าบอกได้ว่าทำไมเขาไม่เรียกไม่มี X กัน
ก็เพราะมันไม่มี
อย่าง Hunter Hunter อย่างเงี้ย
ทำไมกูอ่านว่า Hunter X Hunter มาตลอดเลยอ่ะ
ภาษาญี่ปุ่นเขาละเสียง X เขาจะเรียกเป็น Spy Family ไปเลย
อ๋อกูภาษาไทยไงโทษที
ข้อนี้ทีมได้1คะแนน
ก็เหมือนเขาเล่นอยู่คนเดียวเลยนี่ขนาดเขากด skip ทำไมเขารู้อ่ะ
เขาโกหกไง
เออว่ะ
ใช่
เรามีเพื่อนเป็นคนโกหก
ไม่คือเสียงอะทำนองเพลงมันไปทางไอ้นี่ไง
รู้แล้วเรากล้าพูดเลยว่าเดี๋ยวหลังจากเนี้ยข้อไหนถ้าเกิดเพลงมันยาวเกินกว่า 3-4 วิอะถ้าทีมตอบไม่ได้ทีมจะตอบไม่ได้ไปเลยเพราะว่าก่อนกด skip อะมันจะได้ยินอย่างน้อยอะ 2-3 วิแรกไงอ่ะจุดๆแล้วถ้าเกิดตบได้ทีมจะตบแต่ถ้าไม่ได้ทีมจะ blank ยาวเลยแน่นอนเรากล้า confirm
ทำนองมันดูเป็นสไตล์ได้ไงมันก็ดูแบบความเก๋ๆเรื่องนี้แหละ
ทีมได้ไปอีก1คะแนนอีกแล้ว
ใช่
ข้อที่3โจทย์มา
คุ้นมากเลยอะเห็นไหมเกิน3วิถ้าตอบไม่ได้ทีมจะนิ่ง
โนเซกาฮินามาบีสตาร์ป่ะ
บีสตาร์เป็นคำตอบที่ ถูกต้อง
ย เธอจำได้ยังไงอ่ะ
YOASOBI ไง
อ๋อเป็นวงที่ชอบก็ว่าเราเคยได้ยินอ๋อได้ยินบ่อยบนรถชาร์ป
บ่อย
ใช่ปะ
อันนั้นอีกเพลงหนึ่ง
เอ้า แต่วงเดียวกัน
วงเดียวกันวงเดียวกัน
แล้วไปชาร์ปได้ไป1 คะแนน
ข้อต่อมาโจทย์มา
Ranking of King
Ranking of King เป็นคำตอบที่ถูกต้อง
วงโปรดเหมือนกัน
เป็นเพลงที่ได้ยินบ่อยบนรถชาร์ปเหมือนเดิมแต่เปลี่ยนใหม่ไหมเป็นแข่งกันทายเพลงบนรถชาร์ปอะไรอย่างเงี้ย
ไม่รู้จักแล้วอะครับ
เห็นไหมนะอันไหนเกิน2 วิเนี่ยถ้าทีมเงียบเนี่ยชัยชนะเป็นของชาร์ปสรุปไม่ถึงเราสักอันนึง
แต่ซอฟเมื่อกี้เหมือนจะรู้แล้วนี่
ก็บอกแล้วว่ารู้เพราะว่ามันเป็นเพลงที่ชาร์ปเปิดฟังบ่อยบนรถ
ตอนที่เราดูด้วยกันเราก็
remind เรา remind ได้ไม่เร็วเท่าชาร์ปเอางี้ดีกว่าคือมันรู้แหละแต่มันแค่ loading นานกว่าชาร์ปไง
หวังใจว่าข้อต่อมาจะเป็นของซอฟ
อย่ากดดันได้ไหมอ่ะ
โอเคพร้อมนะ3 2 1โจทย์มา
เคยมาแล้วก็อ๋อเอ๊ะอ๋อ
มันคุ้นเหมือน
เอ๊ะอ๋อเราตอบได้ป่ะ
ตอบก็ตอบสิ
อ๋อ โดนอาการตบมือ Blue Lock ครับ
อ๋อ ใช่ใช่เลยภาพเป็นอย่างนี้เฟฟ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 
คำตอบที่ถูกต้อง
วงโปรดเหมือนกัน
อีกแล้วนี่คือยังไงทายเพลงวงโปรดที่ชาร์ปเนี้ยเหรอเอาละค่ะตอนนี้นะคะชาร์ปเนี่ยมีทั้งหมด3คะแนนนะคะทีมอยู่2คะแนนแล้วซอฟก็0คะแนนเอ๊ะ
มันต้องมีข้อของซอฟสิวะ
เธอต้องตอบย้ำได้ไหมมันกดดันนะ
มีเราว่ามันต้องมี
ข้อของเราอาจจะไม่อยู่ใน EP นี้ก็ได้ไง
อ่ะข้อต่อมาหวังใจว่าจะเป็นข้อ
ไม่ต้องตอกย้ำได้ไหม
3 2 1โจทย์มา
คุ้นมาก
ภาพมันโมเสกอยู่ในหัว
นี่ไงมีหน้าคนโผล่มาเยอะๆแบบบิดบิดด้วยบิดด้วย
เอ้ยไม่
หน้าคนโผล่มาแล้วบิดบิดอ่ะ
Demon Slayer
เฮ้ยใครตบอ่ะซอฟตบอ่ะ
เราตบ
บิดด้วย
เอ้ยไม่ Demon Slayer ภาคซีซั่น2ด้วยนี่ขิงนิดนึงเปิดตัวภรรยาทีละคนตื้อดึงตื้อดึงตื้อดึง
ซีซั่น2คือตอน
หมู่บ้าน
หมู่ไม่ใช่หมู่บ้านย่านเริงรม
ย่านเริงรมเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
ได้1คะแนนแล้ว จริงๆเป็นเมะที่ชอบทุกซีซั่นนะ
ใช่
ยกเว้นซีซั่นนี้ใช่ไหม
ทำไมอ่ะ
ไม่ถ้า ranking อ่ะชอบซีซั่น2น้อยที่สุดแต่ว่าคำว่าน้อยไม่ได้หมายว่ามันทิ้งห่างกันมากหมายถึงว่าถ้ามันต้องเลือก1 2 3อ่ะสำหรับเรานะคะน้อยสุดเพราะแอบรู้สึก
ทะเล
นิดนึงใช่มหาศาลสมุดหมุดอะไรเยอะค่อนข้างไทยออกทะเล
เชื่อว่าน่าจะเป็นเพลงบนรถชาร์ปอีกแล้ว
อีกแล้ว
เพราะว่าชื่อศิลปินมันก็เพลงบนรถชาร์ป
เอานี่เธอใบมาก่อนเลยชาร์ปก็ loading ในหัวได้ดิว่าเพลงแบบ
ปีปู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  อย่า
เล่นการไม่พอยังขี้โกงด้วย
โคตรแรง
ทำไม
เหมือนโดนบูลลี่วะคนไม่กล้าผิดตรงไหน
ไม่ได้ผิดคนอื่นอะไม่ผิดแต่เธอเนี่ยแหละคือแบบไหนๆจะมีพละกำลังก็ช่วยแฟร์กับคนอื่นด้วยจี
โจทย์มา
กำลังจะเกินโควต้า5 วิแล้วนะ
เชนซอแมน
เชนซอแมนเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
โอ้ ยเก่งจังยังไม่เคยดูเลือดสาดมากไหมอ่ะ
ก็น่าจะสาดที่สุดแล้วล่ะเรื่องนี้
อ๋อ
เกนชิอยู่ในสื่อ
ใช่เกมนี้อยู่ในสื่อ
สาดที่สุดใช่ไหม
ศาสตร์เหรอ ก็ไม่ได้ศาสตร์เลยมากวะ
Happy Ending เสร็จ
โอ้โหโอ้โห ข้อนี้ทีมได้ไปอีก1 คะแนนตอนนี้เนี่ยชาร์ปกับทีมนี้เท่ากันคือ3 คะแนนส่วนซอฟนะคะเป็นน้อง1 คะแนนค่ะ
ข้อต่อมาโจทย์มา รู้เลยเหรอ
เอาแบบนี้ก็ได้เหรอ
แบบนี้แหละ
นี่มันของเก่าเลยนะสแลมดังคือ
สแลมดังคือเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
โอ้โห ไม่อยู่ในหัวเลย
ท้ามอยากได้ท่อนฮุกอะท้ามลองท่อนฮุกได้ไหม
ตะเตเกโต
กินนะ
สกิมีเน
ข้อนี้ชาร์ปได้ไปอีก1 คะแนนทำไมเขาทำแต้มกันได้รัวมากเลยอย่างนั้นเราก็ไม่ศูนย์นะเราก็ยังโอเค
ข้อต่อมาโจทย์มา
ดูดิเราไม่ทันโฟกัสเลยอ่ะเขาหลอกล่ออ่ะ
โอ้ยทีมไวอย่างเงี้ยการ์ตูนในดวงใจเหรอ
เพลงอะไร
ไม่รู้ชื่อเรื่องละสิ
นึกชื่อไม่ออกอะไรอะไรฮานะวะเดี๋ยวก่อน
นั่นไงเรียบร้อย ฮานะมิสกิไง
ขอชื่อภาษาไทย
โอ
เอาเขาจะนึกชื่ออื่นภาษาอื่นออกก็ไม่ได้ด้วยทำไมภาษาไทยไม่รู้
้
ชื่ออะไรก็ได้ที่ทีมนึกออกตอนนี้
อะไรวะอนุฮานะหาเหี่ยวอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน
อาโนะฮานะเป็นคำตอบที่ ถูกต้อง
เอ้าถูกด้วยเหรอ
ทำไมเร็วมากเลยอ่ะโหข้อนี้ทีมได้1
อาโนะฮานะเลย
คะแนนนะคะเท่ากับว่าคะแนนตอนนี้เนี่ยเป็นทีมชาร์ปได้คนละ4 คะแนนส่วนซอฟก็ยังอยู่ที่1 คะแนนค่ะ
เป็นสุดคูณเลย
เป็น 4-1-4 ตอนนี้
ข้อรองสุดท้ายละ3 2 1โจทย์มา ชาร์ปทำไมไวยังไม่คนดูเล่นมั่ง
ชื่อเพลงว่า Asterisk ของ Orange Range จากเรื่อง
จากเรื่อง
Bleach
เป็นคำตอบที่ถูกต้อง
เขาตอบได้ยันชื่ออัลบั้มเลยไหม
ไม่ได้
เอาเหรอโอ้ยข้อนี้ชาร์ปได้ไปอีก1 คะแนน โหความทรงจำไม่แน่นะบางทีความทรงจำในวัยเด็กจำได้แม่นมากกว่าเพลงอันใหม่ๆเนาะใช่ไหม
ใช่ National Geographic
นายดูจระเข้ตัวนั้นสิ
นั่นคือวัยเด็กของพี่ทีม
ตัวมันใหญ่น่าเกรงขามเหลือเกิน
วัยเด็กเราไม่เหมือนกันสินะ
จะบอกว่าต่อไปนี้จะเป็นข้อสุดท้ายหรือก็คือข้อ
ข้อสุดท้ายไง
โบนัสไง
อ๋อ
นี่ก็จะยืดเยอะไม่ยอมให้กลายเป็นข้อโบนัส
ข้อโบนัสมูลค่า 5คะแนน
3 อ้าว5 คะแนน
สิทธิ์ของซอฟมาแล้วนะจุดนี้
เรายอมแพ้ดีกว่าถ้าอย่าง
ซอฟ
เกิดถ้าเปิดเพลงอังอังอังขึ้นมาแล้วเราตอบได้เงี้ยเราเสียเกียรติยศมากเลยอะในบอกว่ามันไม่ง่ายแบบอังอังอังเนาะ
ซอฟ ก็ไม่รู้คือบางข้อ
เนี่ยกลัวมากเลย
เข้าใจว่ามันยากท้าก็ยังตอบหรือทีม
ก็นั่นมันชาร์ป
อ่ะมาดูข้อนี้ดีกว่าข้อโบนัสมูลค่า5คะแนนโจทย์มา จบแล้วมีเท่านี้
จบให้แค่นี้ด้วย
ให้มาแค่นี้ด้วย
ใช่ ก็ข้อโบนัสไงต้องยากหน่อย
แม่มดน้อยป่ะซอฟ
คือยุคที่ดูแบบแม่มดน้อยหรือพิตตี้เคียวอะไรอย่างเงี้ยคือมันดูช่อง9อ่ะเราไม่ได้ดู OP เขาไง
อ๋อเขาตัด OP ออก
เขาอาจจะไม่ตัดหรือเขาอาจจะตัดเราไม่มั่นใจแต่ถ้ามี OP ตอนเด็กยังไม่ให้ความสำคัญกับ OP ก็จะหนีไปดูช่องอื่น
ไม่คุ้นไอ้ลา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 เลยเหรอ
ไม่คุ้น
มันสัมพันธ์กับชื่อเรื่องเหรอ
ก็มันเพลงดังอยู่ใช่ไหมทุกคนพยักหน้าอยู่ด้านหลังกล้องอ่ะลองดูลองตอบมามั่วๆมันน่าต้องถูกสักชื่อแหละ
ไม่ใช่เซเลอร์มูนแต่ต้องเป็นการ์ตูนผู้หญิงหมายถึงการ์ตูนที่ตัวเอกเป็นผู้หญิง
เออ ไว้มันดูผู้หญิง
ไว้มันดู girl gang ด้วยตัวหรือเปล่า
เปิดรอบไหมเปิดรอบไหมรอบไม่ช่วย
นะเปิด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 
เปิดวนก็น่าจะตอบไม่ได้ตอนเนี้ย
มันมีอยู่ไม่กี่เรื่องอะซอ
จริง
ช่วยกันไล่เลยไหมแม่มดน้อยโดเรมีใช่ไหมพิตตี้เคียวเนาะเซเลอร์มูนเอาไหม
อ๋อ ไม่
ไม่เอาไม่ใช่ไม่ใช่แน่นอน
ไม่ใช่แน่นอนแฮมทาโร่เหรอแฮมทาโร่สักซีซั่นไหม
ไม่ใช่เขาใช้เพลงเปิดเดียวเลย
แฮมทาโร่ไม่เคยเปลี่ยนเลยเหรอ
ซากุระได้ไหม
ซากุระไม่ใช่แบบนี้เพลงอะไรอ่ะนึกไม่ออก
อ่ะเรามีอีกเรื่องหนึ่งคือชูก้าชูก้ารูน
อ๋อเออว่าชูการ์ชูการูนการ์ตูนเทือกเนี้ยเราไม่ได้ดู OP เลยเสียดายตรงนั้นอะ
กันดั้มไหม
เออไปไหม
ใครตอบได้ชนะเลย
ก็รู้นะว่าถ้าใคร
ก็รู้ว่าชนะแน่นอนอยู่แล้วตอบได้ข้อนี้ชนะ
ขอบคุณที่แจ้ง
แฟกนั้นก็รู้เหมือนกันนะ
อยู่แล้ว
ได้อีกอย่างหนึ่งด้วยถมถุยเพื่อน
อ๋อ
งั้นยอมดีกว่าเราไม่อยากได้ perk นั้น
หรือว่าเฉียดไปแนวแบบชินจัง
ชินจังไม่น่าใช่อ่ะ
การ์ตูน family มากขึ้น
แต่ว่าไอ้ที่พวกเราไล่ๆแบบมันเชือกๆนั้นไหมการ์ตูน mood อย่างนั้นไหม
อ่ะใบให้ว่าใช่มาถูกมูดแล้ว
มาถูก mood ไหม มาถูก mood
เฮ้ยซอฟไล่ตอบก็จบแล้ว
ตบได้ทีเดียว
ใช่มีคนละสิทธิ์ไงสลับกันจะใบให้ว่าเรื่องเนี้ยมันจะมีวลีที่ค่อนข้างดังแล้วคนก็ชอบเอามาพูดกัน
ใช่แล้วล่ะ
อ๋อ นี่ไงไปคุยกับรากมะม่วงไง
อ้าวตอบเลย
เซเลอร์มูนเหรอ
เซรามูนที่ไปคุยกับล่างม่วงเหรอ
ไปคุยกับรากมะม่วง
เป็นคำตอบที่ผิด
ก็นี่ไง
อะไรนะจุกกะจุกกะลูน
ไปคุยกับล่างมะม่วง
จุกจุก
ทำไมชูกาชูการูนอ่ะ
อะไรหัวใจดวงนี้ something
จะลงทันแกเอง
ไม่ใช่คนละเรื่องเราจำวลีไม่ได้แต่เราเห็น
หัวใจของเธอน่ะพอชนะอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เออใช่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 เป็นวลีแบบเราเห็นคนใน TikTok เล่นกันเยอะมากใช่ชูกาชูกาลูน
มีด้วยเหรอ
ชูก้าชูการูนเป็นคำตอบที่
อ๋อรู้เวทมนต์
ถูกต้อง
เอ๊ ชูกาชูกาลูน
เอ้า สรุปคือซอฟรู้เหรอ
จริงๆเราปิ๊งมาจากที่ชาพูดนะ
อ้าวเหรอ
เรามาเวแบบพิตตี้เคียวอุ้ยรู้ยุคเลยอ่ะข้อนี้ซอฟก็ได้มา
5 คะแนน
5คะแน น
ชนะไปเลย
ชนะไปเลย วู้ซอฟได้ perk ถมถุยแล้ว
ไม่อยากทำแบบนั้น
ถมถุย
เอาละค่ะและนี่ก็คืออะไรก็ไม่รู้ของพวกเราใน EP นี้กับการทายเพลงนะถ้าระหว่างทางที่ใครตอบด้วยเหมือนกันใครตอบข้อไหนได้บ้างเนี่ยก็มาคอมเมนต์คุยกันได้ที่ใต้คลิปที่สำคัญอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องซอฟปอมด้วยนะคะถ้าชอบรายการอะไรก็ไม่รู้รายการนี้ชวนเพื่อนมาดูด้วยกันเยอะๆวันนี้เนี่ยพวกเราสนุกมากเลยค่ะหวังว่าทุกคนจะสนุกและมีความสุขกับคอนเทนต์ของพวกเรานะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบา ย
ลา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 
กูโดนลิขสิทธิ์มากเลยเนาะมันเลื่อนหลายรอบ
ลา
ขายขายขาย
โอ้โหซื้อด้วยนะซื้อด้วยนะ